เนี่ยลำตรงเนี้ย ใหญ่มากเลยเนี่ยโอ้โห ตัวเด็กถลกใบไปเผา เนี่ยอย่างพวกนี้โอ้โห ข้างใน
ลำเบลเลอร์เบลเลอร์เลยเนี่ย
อย่างกับพิงไว้
อันนี้เพิ่งจะมาดามทีหลังเหรอหรือว่า
ใช่
ดามแต่ต้นถ้าดามแต่ต้นก็จะตั้งสวยเลยนะ
ใช่อันนี้มันเราไม่รู้ว่าต้นมันอ่อนไง
อืม
พอโดนลมปุ๊บ มันเอ็นล่ะ
นี่พอรอบใหม่ก็เดี๋ยวตั้งท่าใหม่
อ๋อทำรอเลยพี่ เอารอบใหม่ผมทำรอเลยไม่มาทำที่หลังแล้วไม่ทำตาม
<laughs> ตั้ง ฮะ มัดต้นแต่ต้นเลยใช่ไหมฮะทีแรกก็ปล่อยทำธรรมชาติดูก่อน
เนี่ย มันขาดไปเนี่ยนะ
ครับหักไปเลย
เนี่ย
อืม ด้วนไปเลย
ขายไม่ได้แถมให้หมดพวกนี้
ตรงนี้ก็เป็นอ้อยตาเป็นอ้อยนั่น มันมีความหวานไหมอ่ะถ้ามันหักครึ่งอย่างเงี้ย
ไม่รู้ถ้าตัดดูเพราะเราแตะกัดหัวมันนะ
อ๋อ
ถ้าหวานก็ไปถ้าจืดก็ไม่ต้องเอาไป
ฮะ
เราใช้ชิมกัดหัวเอา
ชิมดูถ้ามีความหวานก็ได้นะ
ถ้าหัวที่ตัดตัดหัวมันนะ
เออ ครับ
บางอันเปรี้ยวนะ
ครับ ไอ้ที่มันเปรี้ยวเพราะอะไรอ่ะเพราะว่ามัน
ไส้มันเป็นโพรงมั้ง
อ๋อต้องเทสทุกลำเนาะ
ดูเนี่ย2 เมตรกว่าเนี่ยอย่างนี้ โอ้
2 เม็ดกว่านี่
โหไม่ใช่น้อยนะที่ไร่แพงเนี้ยอย่าพูดเล่นไป
ฮะ ที่เขาทำได้3 เม็ดนี่เขาเก่งเนาะพูดถึง
ไอ้นั้นเขาดัดกรงเลย
ฮะถ้ามันพุ่งขึ้น
อันนั้น ทำได้เพราะว่าเขาดามกรงตลอดเลยไม่เอ็นเลย
ครับ
ค้ำแบบนี้เลยค้ำสี่เลย
ได้น้ำได้ปุ๋ยตรงจังหวะ
ค้ำสี่เลยแต่เวลาถ่ายรูปเอาไม้ออก
อืม
ได้ ตอนนี้เราไม่ได้ทำแบบนั้นเราทำไม่ทัน
ของจีนเขาแบบห่อต้นเลยนะห่อขึ้นไปหมดเลยนะ
พอ เอาพยางพันรอบเลยอย่างนั้นเปิดมาขาวจ้ว
เออ อ่า แต่ความหวานไม่รู้เป็นไงนะพวกนั้น
นี่ผมวางสี่ท่อนเนี่ย
แต่ของจีนเขาปลูกเคมีจัด
นี่เห็นไหมเนี่ย อย่างนี่ท่อนหนึ่งนี่ท่อนนี่ท่อนนี่ท่อนหนึ่ง
สี่
ผมวางสี่หมดเลยก็ขุดเป็นหลุมก็วางสี่
วางสี่ แปดตา
แปดตาเอาแล้วลองนับอีกกองนี้ที่มันออกเท่าไหร่
ครับ เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23ลำนี้
23 ลำ อืม ต้องเทสทุกลำเปล่าเวลาตัดออกไปเนี่ยว่าหวานหวานเปล่า
ไม่อ่ะ
สุ่มเอา
แต่ถ้าอายุมันได้แล้วหวานหมดเลย
ใช่ฮะ
มันจะบางลำมันมีปัญหาเท่านั้นเอง
อืม
นั่นแหละ ยกเว้นลำที่มันมีปัญหา
อย่างเดือนหน้าก็หวานหมดแล้วนะพี่เพราะว่ามันฝนไปหมดแล้ว
อายุมันได้แล้วแล้วฝนมันไปแล้วอ่ะ
ร้อน แดดมาเต็มเต็มแล้ว
แล้วเนี่ยดินแตกคนละแห่งอย่างเงี้ยโอเคแล้วนะได้
ครับ นี่ถ้าได้สางใบสักรอบนะผมว่าระยะเนี้ย
โอ้นี่ไม่ได้สั่งเลย
ถ้าได้คนงานมาสางใบสักรอบนะผมว่า
อืม
ความหวานมาอึมเลย
มันผิดพลาดที่ไอ้เจ้าของเก่าอ่ะ
อ๋อ
กวนตอนนั้นพม่ามันก็อยู่ของจ้างมา
อ๋อ
มันบอกพี่ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องสางหรอก
เออ
สางแล้วเดี๋ยวเวลาปอกแล้วมันยาก ไอ้ห่าพอ
<laughs> เพราะ
มันให้ผม3 บาทโอ้3 บาทผมกลับแล้วไม่เอามันไม่ใช่อย่างที่พูดเลย
<laughs> ไม่สนุกนะกับคนซื้อ
อืม มันเราหลงทนลองทำไปแล้วอย่างไม่ได้คำพูดเนี่ยมันอย่างว่าแหละ
เออ แล้วเจ้านั้นเขาซื้อไปทำอะไรอ่ะ
ใครอะ
ที่เขาจะซื้อพี่อ่ะ3 บาทอ่ะ
ไอเขาก็คั้นเหมือนกันเขาขายพันธุ์เหมือนกันเขามีไร่มีอะไรเหมือนกันผมไปซื้อพันธุ์มาจากเขาไง
คั้น เหมือนกัน อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
เขาบอกเขาว่าเป็นเจ้าใหญ่ซื้อคืนแต่เขาก็เจ้าใหญ่จริงเขามีรถ10
แล้ว
ลง10 ล้ออะไรเขา
อ๋อรับซื้อ
รับซื้อคืนลูกไร่
อ๋อ
พอไปจริงซื้อคืนจริงแต่มันให้3 บาทต้องเข็นไปให้มันโอ้ไม่เอาละ
อ๋อ
ผมลงทางโทรศัพท์ขายที100 200เดี๋ยวคงหมดมั้ง
อ่า